ฝ่ายวิจัยนะครับของทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเขาประเมินว่ามาตรการช้อปดีมีคืน ซึ่งสามารถนำเงินค่าซื้อสินค้าบริการมาหักลดหย่อนภาษีบุคคลธรรมดาได้ตามที่จ่ายไม่เกิน สามหมื่น บาท ถือเป็นปัจจัยบวกนะครับต่อหุ้นในกลุ่มค้าปลีก เนื่องจากช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยของประชาชนในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งก็ต่อเนื่องไปถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วย โดยเอเชียพลัสเนี่ยเขาประเมินการสะพัดของเม็ดเงินรอบนี้ หากพิจารณาจากสถิติย้อนหลังที่มีมาตรการช้อปดีมีคืน ก็คาดว่ามาตรการช้อปดีมีคืนนะครับที่จะเริ่มต้นอีกครั้งในต้นปีหน้าเนี่ยวงเงินสะพัดนะครับน่าจะอยู่ที่กว่า เจ็ดหมื่นสามพัน ล้านบาทนะครับถึงกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท ใกล้เคียงกับรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเองครับ เอเชียพลัสเขาประเมินนะครับว่ากลุ่มธุรกิจที่จะได้รับประโยชน์อันดับต้นๆก็คือกลุ่มที่มีค่าใช้จ่ายต่อใบเสร็จสูงนะฮะกลุ่มไหนกันบ้างก็เช่นกลุ่ม ไอ ที กลุ่มสินค้าตกแต่งบ้านนะครับกลุ่มห้างสรรพสินค้ารวมถึงกลุ่มสินเชื่อบัตรเครดิต นอกจากนี้ยังรวมไปถึงกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับสินค้ากลุ่มอาหารด้วยหุ้นเด่นที่ทาง เอเชียพลัส ให้คำแนะนำซื้อนะครับก็เช่น บี เจ ซี Makro นะครับ อาร์ เอส และก็หุ้น M นะครับก็คือ เอ็ม เค ด้วย นอกจากนี้ก็สอดคล้องกับความเห็นของทางคุณณัฐชาติเมฆมาสินผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์ Trinity ครับท่านบอกว่าช้อปดีมีคืนนะครับจะเป็นตัวช่วยกระตุ้นการบริโภคช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของประชาชนที่ต้องจับจ่ายใช้สอยได้มองว่าหุ้นกลุ่มบริโภคค้าปลีกอาหารห้างสรรพสินค้านะครับที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าแวตอย่างถูกต้องเนี่ยจะได้ประโยชน์โดยตรงนะครับแล้วก็น่าจะทำให้เซนติเมนต์หุ้นเหล่านี้ดีมากยิ่งขึ้นจากเดิมจากเดิมนะครับที่เริ่มดีขึ้นแล้วความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่กลับสูงขึ้นต่อเนื่องจากจำนวนที่คนออกนอกบ้านกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ